Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game ว้าว โอ้ยยาวไปไหนยาวเกินไปหายใจไม่ทัน <laughs> ก็กลับกันมาแล้วนะครับในวันที่รีกำลังระเบิดความรุนแรงกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน เห็นมีน้อง FC หลายคนเลยนะพูดว่าพี่ผมมีแต้ม 2,600 แล้วผมมีแต้มเกือบจะ 3,000 แล้วบางคนก็บอกมี 1,600 1,700 นะอยู่แรงเพชรกันไปหมดแล้วนะครับแต่พี่มีแต้มอยู่ <laughs> 521 แต่ผมก็เป็นอันดับหนึ่งแรงทอง มาลุ้นกันนะครับว่าพี่จะสามารถตีขึ้นแรงเพชรได้หรือเปล่านะ <laughs> ก็ยังไม่มั่นใจตัวเองนะว่าจะขึ้นได้เอาพี่หูยังเหลือแพ็คค้างอยู่แพ็คนึงว่ะแต่ว่าไม่ได้ละ วันนี้มันต้องเดือดแล้ววะ <laughs> แต่อันนี้ผมจะไปลงพรุ่งนี้เช้านะเพราะว่ามีน้อง FC หลายคนบอกว่าพี่ลงหลายคลิปเกินไปอ่ะเวลาดูมันไม่มีเลยอ่ะ <laughs> เห็นใจคนที่บอกว่าไปทำงานนะครับ เช้าดูเช้าดูเย็นนะครับอาจจะดูไม่ทันนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปลงพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันมาลุยกันนะครับ <laughs> พี่ก็เหลือไดโนเสาร์อยู่แค่นี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะเพื่อที่จะขึ้นแรงเพชรนะครับ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ตัวนี้ ไปลุย <laughs> 5แบงค์เลยนะเปิดยังไม่เคยได้แบงค์เลย <laughs> ว่าผมเสียไป 1,000 แล้วนะครับโอ้ย อะไรเนี่ย น่ากลัวจัดๆน่ากลัวเหมือนกันนะเลือดมันเยอะ <laughs> ดูดิแต่ละตัวเลือดมันเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าเก็บ stack ไว้ก่อนแหม ทนายมีแค่กินพืชแหละ <laughs> มาหัวหน้าชนเผ่าหัวแข็งมาเลยฉันไม่กลัวหรอก แพชชีอะไรอะแพชชีเซราทอปนะน่าจะชื่อแพชชีเซราทอปนะเฮ้ย <laughs> เนาะน่าจะชื่อแพชชีเซราทอปนั่นแหละ อย่าไปกลัวมัน ถ้าคืนมันโจมตีเราอย่างนี้เราชนะแน่ <laughs> ได้หลงกลฉันแล้วหลงกลไหมมันจะหลงกลอีกไหมโจมตีสองไหม <laughs> มีเขาเดียวฉันไม่กลัวหรอกโจมตีหนึ่งว่ะโอเคไอคนนี้มาเหนือเมฆ <laughs> เอาเซมาเลย <laughs> ตีสี่แล้วสินะ <laughs> โจมตีสี่อะแพ้แน่มึง <laughs> มันเล่นไปตาม step ผมนะผมชนะแน่โจมตีสี่ ตามตาย <laughs> เท่านั้นแหละ ขำเลยอะต้องเรียกว่าหัวเราะแบบ มีนัยยะ <laughs> ตัวนี้มีเท่าไหร่900ก็เหลือ900เหลือ400 450ผมจะป้องกัน1 2 3นะครับแล้วเก็บไว้1 <laughs> ชนะแกแล้วชนะแน่นอนไม่นะเอาสิไอ้พวกคิดว่าแข่งฟ้าเนี่ย <laughs> เอาสิเหลือ450จริงๆด้วยนะครับ เพราะพลังมันจะลดไปครึ่งหนึ่งนะครับจำกันไว้ให้ดีเลยนะครับเวลาเพิ่มมันก็เพิ่ม ยังไงอะ เฮ้ยเวลาลดมันเวลาลดมันลดครึ่งหนึ่งเวลาเพิ่มมันก็เพิ่มกึ่งหนึ่งไง ก็ครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีที่เรามีอ่ะพูดง่ายๆนะครับผมจะเปลี่ยนตัวทันใดนะครับ <laughs> เฮ้ยตะกี้มันโจมตีเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ช่างมันเถอะ <laughs> ยังไงก็ชนะอยู่แล้วเอาสิมี6มาเลยต้องดูมันโจมตี6หรือเปล่านะครับผมว่ามันต้องโจมตี6ดิมันถึงจะล้มได้6 6 6 6 6ถ้ามันรู้มากผมแพ้เลยนะ โจมตี6จริง <laughs> เสร็จโกเอาสิมาเลย แกนั่นแหละจะเป็นบันไดให้ฉันขึ้นไปแรงเพชร <laughs> มา เห็นไหมครับไม่ใช่ว่าตัวกระจอกแล้วจะชนะไม่ได้มันไม่จริงนะครับนี่ ถ้าคุณเล่นแบบ <laughs> อย่างนี้แล้วก็ตามนะป้องกัน2ก็พอ ชนะชัวร์ๆใสๆ <laughs> เฮ้ยป้องกัน3ก็ได้นะตะกี้5เหลือ100ฟ้าชอบไหมชอบไหม <laughs> มายังไงก็ชนะแน่ๆ ตัวเก่งก็ตายไปแล้วนี่ <laughs> โดนหลอกสิครับ ว้า <laughs> เก็บไว้ก็ไม่ทันแล้วนายติดกับใยแมงมุมของฉันแล้วฉันได้กางใยแมงมุมไปทั่วสนามแล้ว ตายด้วยพิษลายซะเถอะว้าวกัดมัน งำโอ้ยกระจายนะครับ แน่ชนะว่ะ <laughs> นั่นแต่ตะกี้ถ้ามันไม่เอากินพืชมาหมดเนี่ยผมแพ้นะครับมาแล้วแรงเพชรต้องมาแล้วจ้าเฮ้ยอันดับ98มาแล้วโอ้โหนึกว่าจะอยู่อันดับ100นะครับดูอันดับหนึ่งหน่อย เฮ้ยไม่เฮ้ย1,230ไม่เท่าไรไม่เท่าไรเดี๋ยวเราสู้สัก800เราอยู่60ฟ้าโอเค <laughs> เป็นลีกที่ผมชอบมากเลยนะทำไมรู้ป่ะยิ่งยืดเยื้อยิ่งนานนะครับ <laughs> พี่ก็มีเวลาตีเยอะไง <laughs> เพราะพี่ไม่ใช่ใส่เติมนะครับจะพูดไว้ให้ฟังนะครับใส่ฟรีฟรี 100% การที่เราฟรี 100% เนี่ยเราต้องรอไดโนเสาร์ฟื้นนะครับ นี่แหละปัญหาหลักเลย <laughs> ก็ฉันใส่ฟรีนี่ก็ผิดเหรอก็บ้านฉันจนเนี่ย <laughs> เนอะก็คนมันจนก็แปลกเหรอ ผมก็จะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ <laughs> ไม่คิดว่าจะชนะหรอกลุย ไปลองเฉยๆ แรงนี้ไอ้ลีก <laughs> แรงนี้แหละแรงนี้มันต้องรุนแรงจัดๆผมคิดเอาไว้นะครับนั่นไงเห็นไหม <laughs> แต่ละตัว วิตัวนั้น900เลยนะ900เป็นมาก็มีแค่หนึ่งโจมตี <laughs> ตัดขาก่อนนี่นะเอาสิตัดขาก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมาแล้วเปลี่ยนตัวตามนะครับมาเลย <laughs> ฉันไม่กลัวแกง่ายๆหรอกมาเลย <laughs> ปากแดงก็ไม่กลัวมา เฮ้ยโจมตีสองเฮ้ยมันยืนสู้อ่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะไอตัวนี้ โจมตีหนึ่งโจมตีสองจัดการมันไปเลยนะครับ <laughs> ตามเรียบร้อยมา ไอคนนี้เล่นแปลกๆ <laughs> มันสู้ซึ่งหน้าเลยอ่ะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะเอามา โจมตีสองมันก็หมดสแต็กไป <laughs> โอเคมาผมชอบคนอย่างนี้จังเลยนะครับ รักคนอย่างนี้จังเลย <laughs> เปลี่ยนตัวสิครับอยู่ทำไม ตาหน้ามันมี3ป้องกัน2นะครับ <laughs> ยังไงสแต็กฉันก็ต้องมีเอาสิ <laughs> บอลเลย ไอตัวสุดท้ายนี่โอ้โห2,500ไงโอ้โหมันมีเลือด2,000ทั้งนั้นเลยนะครับมันก็เลยแบบว่าย้ำใจย้ำใจ <laughs> เอาสิ ไม่มี4แล้วนะตาหน้ามันอาจจะมี5แต่ว่าผมพอแล้วมา ป้องกัน1โอเคแต่ผมพอแล้วไง <laughs> จะทำยังไงล่ะ <laughs> ไอคนนี้เล่นสายป้องกันนะผมเดา เล่นสายป้องกันจริงๆด้วย ใส่แมนนวล <laughs> ตายซะแมนนวลใช่ไหมนี่โจมตีเข้าเจ็บปวดไหมล่ะเอาสิ <laughs> ใส่แมนนวลมาเลยแหม <laughs> วิชิบหายมี5แล้วนะมันโจมแน่เลย โจมไหมไม่โจมผมว่าใจมันไม่ได้น่าเห็นไหมใจมันไม่ได้ใจมันไม่ได้จริงๆอ่ะโธ่มันเก็บสแต็กมันโดนอีกอ่ะ นั่นไงไม่โดนอีกแล้วนะครับตาม นี่นะไอ้ใส่แมนนวล <laughs> เจอใส่สายช่วยโอกาสอย่างเราหน่อย <laughs> ทีนี้มันโจมแน่มันโจม6ด้วยคิดไว้มาเลยไอ้ใส่แมนนวล โจม6ไหม6 6 6โอ้โหทำอย่างกับเล่นอะไรสักอย่าง6จริงๆด้วย <laughs> เอาสิอยากเจอคนอย่างนายมานานแล้ว <laughs> อย่างนี้ก็มีโอกาสชนะนะครับ <laughs> ไอ้ใส่แมนนวลตายซะเถอะอย่าอยู่เลยโจมตี1โจมตี2โอ้ยพอเลยอะแล้วก็900ก็เหลือ500 540 540ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3อยู่แล้วเก็บไว้3ไว้ฆ่ามันนะครับ <laughs> ตายซะตับเรียบร้อยมาเลยใส่แมนนวล <laughs> หนาแดงกิโลเจน2อะโอ้โหผมโคตรอยากได้สีอย่างสวยสีน้ำเงินนะครับร่างสุดท้ายผมเห็นละน้ำเงินจ่าๆเลยนะครับ มันเก็บไปเยอะมากเลยนะแต่ผมคิดว่าผมลบได้818 82 16 83 24บวกกับ 3.6% ตายซะอย่าอยู่ <laughs> เอาป้องกัน2เองเสร็จแล้วจัดการมันคันกเวนาเตอร์งับ ชื่อนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ตายไปแล้วนะครับ แจ๋วแจม <laughs> อุ้ย38เพราะไดโนเสาร์ผมกากกว่าเขาเยอะ <laughs> แต่ก็ขึ้นได้เพื่อการฉวยโอกาสนะครับ แจ๋วคนเรามันต้องมีฉวยโอกาสกันบ้างนะครับ <laughs> เฮ้ยได้แบงค์อะ นั่นแหละอย่างน้อยๆช่วยเติมหน่อยนะครับเอ้ยมี1,100เลยเว้ย แจ๋วสุดๆอะวันนี้ ทำอะไรก็ดีเอาตัวนี้ไปตัวนึงครับตัวนี้ ลงล็อกพอดีเลยนะครับมาลุย <laughs> มาคู่ต่อสู้จะเป็นใครมานะ ยังไงเราก็ต้องสู้ให้ไปลึกๆหน่อย <laughs> ลึกให้สุดใจให้ได้นะครับ อ้าวอย่างนี้ก็ดูดีสิ <laughs> เจอคนไม่แข็งเท่าไหร่วะ <laughs> แจ๋วแจมป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะครับ เจอคนไม่แข็งเท่าไหร่นะดูพลังเจหุยตัวสุดท้ายนี่แกงจัดๆเลยนะอุ้ยเราไม่มีน้ำด้วยอ่ะ จิบหายแล้ว เปลี่ยนตัวนะครับ ต้องลอง <laughs> อะไร ผมคิดไม่ออกเลยนะว่าผมจะทำยังไงเนี่ยป้องกัน2ไว้ก่อน <laughs> จากการคิดไม่ออกอ่ะดูดิ จิบหายแล้ว เราจะยันยังไงดีวะ พืชเราก็แพ้เอ้ยนกเราก็แพ้ทางด้วยอ่ะ ไอ้ตะกี้มันโจมตีเท่าไหร่อ่ะผมไม่ได้ดูด้วยอ่ะผมมีสิทธิ์แพ้นะเนี่ย อ่ะ อ้าวยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ <laughs> ยังไม่แพ้ว่ายังอยู่ 1,900เนี่ย <laughs> ยังไงก็ยังอยู่นะครับ ตาม ตายแล้ว นกมันไม่น่าสู้ได้เลย <laughs> มา วัดใจกันหน่อย อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ชิบหายแล้วเราไม่มีน้ำมานะครับ ถ้าเรามีน้ำมาเนี่ยน้ำมาปลากินมดเลยทีเดียวตั้มทาโบซอรัส <laughs> แพ้ชัวร์ เห็นอาการเลยนะครับ <laughs> แพ้ชัวร์ว่ะโอ้ยมันเหลือ1ด้วยโจมตี1โจมตี2โจมตี3ไม่พออีกเหรอ4 5นะครับแล้วก็เหลือไว้3ตายซะอย่าอยู่เลยทาโบซอรัสไม่ไหน <laughs> ราชันแห่งเอเชียใช่ไหมตายซะ <laughs> เรียบร้อยทีนี้ละกูก็เรียบร้อยเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยแต่มันต้องโจมตี4เลยนะหมดแม็กนะครับ เฮ้ยถ้ามันเล่นสายแมนนวลเนี่ยมันไม่กล้าโจมตีนะเนี่ย ชิบหายแล้วโจมตี <laughs> แมนนวลไปแล้ว <laughs> ใส่แมนนวลเอาเฮ้ยมีเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยเพราะ stack เราเหลือเยอะนะครับโจมตี1โจมตี2นะครับแล้วก็ป้องกัน1 2 3นะครับแล้วก็โอ้โหยากจัดๆเลย <laughs> เหลือไป2นะครับมา ตายซะนี่นะ <laughs> นี่แหละปัญหาใหญ่เลยทีเดียวเฮ้ยลืมไปว่าเลือดโอ้ยพลังมันต้องเพิ่มชิบหายแล้วลืมไปเลย โอ้ยผมแพ้ดูดิ เอาโจมตี3ยังไม่แพ้เว้ย โอ้ยฟุกจัด เฮ้ย โคตรดวงดีมึงตายซะอย่าอยู่เลยโอ้โหฟุกจัดจิกมันซะก่อยพ่อ ดวงก็มีส่วนจัดโอ้โหลืมไปเลย พลังโจมตีมันเพิ่มมาดูดิ บ้าชนะแบบไม่น่าชนะโอ้ยโคตรจะฟุกนะครับ มาแล้ว87แล้วเฟ้ยอันดับหนึ่งเท่าไหร่วะโอ้ย1,230ไล่เลยไหมตีไล่เลยนี่ไหม <laughs> มา ดื้อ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 เฮ้ยแบงค์ร้อย เลยได้200ไม่ได้แบงค์ร้อยโอ้633ห่างกันครึ่งหนึ่งเลยนะ <laughs> ครึ่งหนึ่งเลยนะผมไม่คิดว่าโอ้โหอันดับหนึ่งจะตีไปขนาดนี้นะครับมาแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวตีไล่เอาแล้วกัน ยังไงแล้วผมต้องอยู่เพชรไปก่อนอยู่เพชรเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับ เฮ้ยกินพืชเราไม่เหลือแล้วนะหมดแล้วนะ หมดแล้วนะ <laughs> กล้าพูดแล้วหมดแล้วนะแต่ไม่เป็นไรนะสอนอย่างนี้นะครับมา ดวลกันหน่อย พืชไม่มีแล้วก็ไม่เป็นไร ดวลกันให้จัดไปเลยอยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับมา โอ้โหนานจะจัดคู่ต่อสู้กู <laughs> โอ้โห3,500 5,000 <laughs> คือ <laughs> มึงอันดับหนึ่งหรือเปล่าแล้วมึงสุ่มมาเจอกู <laughs> คือมึงเป็นอันดับหนึ่งแล้วมึงสุ่มมาเจอกูป่ะเนี่ย <laughs> มีสิทธิ์นะครับ อาจจะเป็นอันดับ5ก็ได้ไม่แน่นะเฮ้ยแต่ฉันไม่กลัวหรอกเคยดูในจูสิตเปล่า ฮะ เคยดูไหม Jurassic World วิ่งกันมาส่งๆโดนเล็บทิ่มตายห่าไปเลย โอ้ย2,800มึงยังไม่โจมตีเหรอ2,800ไม่ได้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนตัวนะครับ พลังเยอะเกินไปบ้าไปแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ มันจะมีพลัง2,800เนี่ย มันเยอะเกินไป <laughs> ผิดมนุษย์ผิดมนุษย์มนา โอ้โหตัวนี้ก็1,200ที่พัน <laughs> โจมตีหนึ่งอาดิโย <laughs> ยังอยู่ได้นะครับป้องกัน3เอาสิ <laughs> ไม่กลัวหรอกมาเลย ยังไงฉันก็ไม่กลัวพวกนายหรอกเอาสิ <laughs> โอ้ยชิบหายแล้ว หายจัดๆเลยแล้วก็เก็บไว้4 <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะต้องเก็บไว้4นะโอ้ยมันมี5แล้วอ่ะโอ้โหรู้มากอ่ะไอ้พวกรู้มาก รู้มากจัดๆตัวนี้มีต้อง5,000นะ เอ้ยไอ้นกหัวตั้งนี่มีต้อง 5,000 เนี่ย เหลือไม่หนึ่งอีกแล้วจะล้มไปได้ยังไงอ่ะจะบ้าเลย488เองของเรามา มึงพร้อมที่จะวิ่งมาโดนเล็บกูแล้วใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7เลยล่ะ บ้าจะล้มได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าศักดิ์ศรีลูกผู้ชายแล้วเว้ยมาตายซะ คำรามแล้วนี่นะโอ้โหควรก็ให้นี่ มันไส้สุดๆได้ไปตัวหนึ่งแล้วเนี่ยโอ้โห 2,800 น่ะมันเพิ่มขึ้นเป็นแบบกี่เท่าตัวก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ยบ้าจะจัดเลยนะครับ โจมตี1เอาโจมตี2เองนะครับ <laughs> แกคิดเลยโอ้ย จริงๆมันมี 1,890 นี่เองโอ้โหมันถึงได้เพิ่มแบบ เพิ่ม1,000อ่ะคือเพิ่ม 1,000อ่ะเรื่องนะครับโจมมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ฉันไม่ยั้งจะหรอกตายซะ ไม่นะ เฮ้ยเราใส่เยอะเกินไปเปล่าเฮ้ยตรงนี้มีแค่400เองว่ะ ตะกี้โอ้มันมี6ผมก็แพ้อยู่ดีอ่ะ <laughs> แพ้อยู่ดีอ่ะโอ้กูก็ว่าแล้วว่าทำไมมันไม่ป้องกันเลยนะครับตะกี้มา โจม อย่าให้เสียเวลา <laughs> โอ้โห กองโกซูคัสนะครับผมอยากได้มากเลยทำไงดีวะ <laughs> อ่ะเพลาโดดอนผมก็ไปแล้วนะครับอ่ะเอาอีกสักยกก็แล้วกันเฮ้ยเล่นได้จนสุดเลยนะเนี่ย <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับแล้วก็เอาทีเล็กแล้วก็เอานกน้อยนกน้อยนกน้อยจัง <laughs> มา <laughs> ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครฉันก็ไม่กลัวอยู่แล้วมาเลยถ้าไม่ 5,000 แบบตะกี้ <laughs> โอ้ยมีคอมปี้ด้วยอ่ะ ชิบหายจะจัดเลยนะเนี่ย แสดงว่าตัวนี้มี900นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนตัวไปโดน900ยังไม่ตายยังอยู่อ่ะ <laughs> ยังอยู่อ่ะมา เฮ้ยตายดิ <laughs> ตายดิโอ้ลืมไปเลย ตายแล้วมันโจมตีสองไงผมไม่มีป้องกันว่ะโถ่เอ้ยเล่นอะไรวะเนี่ยกู <laughs> โอ้ยไปให้บาริโอเน็ตฆ่าซะงั้นอ่ะตายนะครับ บ้าจะจัดเลย <laughs> แต่ก็ช่างเถอะ แถวนั้นเอง ทำอะไรฉันได้ นิดๆหน่อยๆ <laughs> ชาวบ้านเขาเล่นกันเอาซิมาเลยแล้วกูเปลี่ยนตัวทำไมวะเนี่ยโอ้โหลุงเงี้ยเอาน้ำเก็บสแต็กไว้ก่อนก็ดีอ่ะบ้าจะจัดเลยนะมา เฮ้ยมันไม่ทำอะไรเลยอ่ะทำไมมันเป็นคนอย่างเงี้ย <laughs> ชิบหายแล้วเราตายแน่นะครับมาเลย 2,800ตัวนั้นก็มี3ชีวิตมา พลาดทีนึงแต่ว่าคิดว่าฉันจะแพ้ง่ายๆเหรอไม่มีวัน เอาสิ <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> นั่นไงกัดก็ให้ หมัดขี้หน้ามานานแล้วเอาสิมันเลย <laughs> ชิบหายแล้วโดนมันแน่เลย <laughs> มันมี6แล้วมันต้องกัดผมแบบจังนับอะจังนับอะโจมตี6อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมั่นใจตัวที่2นะครับ นี่ไงโดนอย่างนับเลยทีเดียว <laughs> และตัวสุดท้ายเนี่ยมีเลือดเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ขอเล็งก่อนขอเล็งก่อน เฮ้ย 1,900เนี่ยโจมตีต้อง 1,000เนี่ย โอ้โหชิบหายโจมตี1โจมตี2นะครับแล้วก็ ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน1ป้องกัน2คอมปี้ไม่เท่าไหร่อ่ะมา <laughs> มาเลย ตายซะนี่นะเรียบร้อยมาเลย <laughs> มาไอ้3ชีวิต มันแลกชีวิตกัน <laughs> ชิบหายจัดๆเลยมันมี4นะมาเลย เปลี่ยนตัวผมว่า เปลี่ยนไหมเปลี่ยนจริงๆด้วย <laughs> มาเปลี่ยนตัวแล้วจะทำยังไงล่ะโจมตี1มันเหลือ2นะครับ มันเหลือ2ถ้าเราจะล้มมันเราต้องโจมตี1โจมตี2โจมตี3 4 5แล้วก็ ป้องกัน1เหลือไว้2ตายซะ งับ นี่นะพี่คอมปี้มีเท่าไหร่อ่ะ250 <laughs> โอ้ยตะกี้เราไม่ป้องโอ้มันมี5เว้ยโอ้ลืมไปเลยนะเนี่ยตายแล้ว มีสิทธิ์ล้มผมได้เลยนะเนี่ย ชิบหายแล้ว โจมตี3เหลือไว้1ผมยังอยู่นะครับ เฮ้ยโจมตี3มันต้องเหลือไว้2นี่ มันเหลือไว้2ผมจะเก็บไว้1 2 3นะครับแล้วก็ป้องกัน3อานิโย <laughs> มึงตายแน่คอมปี้ <laughs> ยังไงก็ไม่รอดเพราะกูรู้จุดอ่อนของมึงกูใช้มึงจนชำนาญแล้ว <laughs> มาเลย โจมตี2 <laughs> ไม่คิดว่าจะชนะเลยทั้งๆที่ผิดพลาดตัวแรกไปแล้ว <laughs> ตายแล้วเถอะอย่าอยู่เลยจัดการมัน เงียบสโคสุขัดนี่นะ ปั่นไปด้วยระบบน้ำ5ทิศทาง <laughs> เรียบร้อยเป็นไงล่ะ เฮ้ย แหมเอา3ชีวิตมาขู่ <laughs> จุดอ่อนของมันก็คือการโจมตีด้วยท่าไม้ตายนะครับท่าไม้ตายก็จะเริ่มที่7กับ8นะครับ <laughs> อ่อนเกินไปแล้ว แหมมีไดโนเสาร์เก่งฝ่าแต่ว่าความคิดอ่อนเกินไป เฮ้ย ไม่ได้การ์ดเลยอ่ะ <laughs> ถ้าผมได้การ์ดนะผมก็อาจที่มีสิทธิ์ที่จะได้แบงค์ไงไม่ว่าจะเป็นการ์ดอะไรก็แล้วแต่นะอาจจะได้แบงค์นะครับ มายกสุดท้ายดีป่ะเรา <laughs> จริงผมก็ยังเหลือคอมปี้อยู่นะคอมปี้ยังไม่ได้ใช้นะครับอุ้ย slow ไปหมดเลยชิบหายแล้วไหนคอมปี้อยู่ไหน จะให้ดูนะครับคอมปี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ นี่ไงเห็นไหมยิงเอาคอมปี้ลงไปก็ได้นะ คอมปี้ดีป่ะ <laughs> 3ชีวิต <laughs> เพื่อการเก็บ stack ที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็เอา ใครไปดีอะ เอา น้ำเอานี่ ไม่มั่นใจเลย <laughs> ไม่มั่นใจเลยเผื่อตัวแรกมันเป็นกินพืชป่ะเดี๋ยว จะเอาคอมปี้ไว้ที่2อะเดี๋ยวก็เอาน้ำไปตัวแรก โอ้โหต้องเลื่อนโอ้โหเลื่อนยากเกมก็ตุกจะจัด <laughs> เดี๋ยวเอาคอมปี้ตัวที่2อยู่ไหนวะคอมปี้ มาลองใช้มั่ง ดูซิเป็นยังไง <laughs> กูไม่เอาทีเล็กไปคิดดูดิ <laughs> อ้าวอานิโย <laughs> มาเลย <laughs> แข็งแกร่งแค่ไหนก็ตายซะอย่าอยู่เลย แขนจะจัดไม่นะเอาสิเหลือ 1,600 จะทำยังไงล่ะมาเลย <laughs> เดี๋ยวฉันจะโชว์การใช้คอมปี้ให้ดูมาเลย งงเลยโดนไปที <laughs> อ้าวเปลี่ยนตัวทันทีเลยนะครับ เจอไปทีนึงถึงขั้นงงจะจัดเลยนะผมก็โอ้ยมันเปลี่ยนตัวมาเอาผมเปลี่ยนมั้ง มา แล้วก็ โดนสองตายไหมอุ้ยผมโดนสองผมตายนะเนี่ยอ่ะ มันป้องกันหนึ่งโอ้โหป้องกันก็ดีอ่ะโอ้โห stack ก็ไม่มีกูตายแล้ว มาเลย ไม่โจมตีเจ้าแจม นี่แหละคือสิ่งที่ฉันรอคอยเอาแล้ว stack จะเต็มแล้วนะครับ <laughs> มี5เอาสิกล้าใส่ไหมโอ้มันคิดว่ามันโจมตี4เอาโจมตี4เหลือไว้1นะครับตายผม <laughs> มาเดี๋ยวจะใช้คอมปี้ให้ดูนะครับ <laughs> เขาใช้กันอย่างนี้ไอ้น้อง <laughs> 1 2 3 4 5 6เลยเราใช้6เลยแล้วก็เราไม่ตายอยู่แล้ว <laughs> นี่เดี๋ยวจะใช้ให้ดูเล็กล้มใหญ่ก็ทำอย่างงี้นี่นะ ตายโอเคเรียบร้อย <laughs> ไอ้พวกใช้ไม่เป็น <laughs> มาเลย มา <laughs> มีสี่ล้มฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้ <laughs> มาเลย นี่เลเวล20เท่านั้นนะครับ <laughs> ผมเคยเจอเลเวลแม่ง6-70อะ โจมตีสี่อะไรตายไปตัวเดียว โอ้ยเล่นง่ายจะจัดเลย1 2 3แล้วก็4 5แล้วก็เหลือไว้1ตายซะ ใหญ่แค่ไหนก็ต้องล้มนี่นะ เล็กพริกขี้หนูเรียบร้อย มาเหลือแกแล้วสินะ จะโจมตีเท่าไหร่ล่ะมาเลย ปัญหาใหญ่เลยสิ มา ไอโคม่าฉันไม่กลัวแกหรอกอุ้ยตายไปหนึ่ง ต้องเรียกว่าอุ้ยตายไปหนึ่ง เฮ้ยตะกี้มันโจมตีเท่าไหร่อ่ะผมไม่ได้ดูนะแต่ว่าก็ผมไม่ใช้คอมปี้แล้วแหละ โจมตีหนึ่งก็พอ เอ้าอุ้ยจริงๆผมล้มมันได้เลยนะตะกี้ ก็เอากันจริงๆนะครับ ผมจะพูดให้ฟังนะครับว่าเอ้ย ก็ damage ก็244อยู่แล้วตะกี้เราชนะกินเนื้อไงลืมไป ต่อให้มันตาย3ตัวนะครับ damage มันก็ยังเท่าเดิมนะครับเอ้ยมันเก็บไว้ทำไมอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราทำอย่างนี้นะครับ นะเราเอาชัวร์นะครับ เอาเหลือ600แล้ววะ ไม่ต้องเก็บแล้ว stack อะ พูดเลยว่าไม่ต้องเก็บแล้ว stack อะ มันจะทำไงอะมา โคม่าสไปนัทนะครับมา ตาม มาให้ขอโชว์ลีลาหน่อย ขอบใจมากคอมปี้ ยังไงเราก็ชนะแล้วเป็นเพราะนายนะทำให้แหลงเพชรของเราสมบูรณ์จัดการมัน มาโตดันซอรัสงับเรียบร้อย เจอคอมปี้มันปล่อยพิษร้ายเอาไว้นะครับ โอเคเรียบร้อยอ่ะผมได้โชว์วิธีใช้ไปแล้วนะครับมันใช้อย่างนี้นะครับ เอ้ยสบายบือเอ้าอยู่อันดับ77แล้วนะจ๊ะ มีแต้มเท่าไหร่เนี่ย705โอ้โหยังนะเนี่ย ยังอันตรายจะจัดเลยนะเนี่ยคืนนี้ผมอาจจะตกไปได้นะครับแต่พอดีฟ้านะเหนื่อยแล้ว ไม่เหนื่อยก็ไม่ได้แล้วไดโนเสาร์ก็หมดแล้วนะครับเฮ้ย100โอ้โห ไม่ให้เป็นกำลังใจเลย GM อะ เฮ้ย ตะกี้79ไม่ใช่เหรอเหลือ80 ตกหวบเลยเหรอ บ้าไปแล้ว เอาไม่เอาดีฝ่านะพอดีฝ่านะครับยังไงก็อยู่แรงเพชรอยู่ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตีไล่ใหม่กันแล้วกันนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะ ว่ารู้สึกเป็นยังไงนะลีกแข็งแกร่งไหมอะไรไหมนะครับอยู่อันดับกันที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้พี่ก็อยู่แรงเพชรแล้วนะก็เหนื่อยแล้วพอดีฝ่า อ่ะ ไปเลยดีฝ่านะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ ไปละไฟ